พร แล้วฮอนหนึ่งเมื่อเช้า หนึ่งจะเช้าเลย <laughs> ยายพรตื่นแต่ตีสี่ ทางบ้านยายพรเรียกว่ามันเทศ อยู่นี่เขาจะเรียกมันอะไร มันแก้วละวะ มากินก็ดีตีเธอ หวัดดีจ้า น้องจ๋า ยายพรตื่นแต่เช้า ทุกวันแหละ กว่าจะออกกำลังกายแล้วไอแล้วก็พอดี หวัดดีจ้า น้องจ๋า เนี่ย มาจ้า น้องบุญศรี มากินมันเทศเด้อ ถ้าจะให้อร่อยก็จิ้มกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง มันเทศ โจดจ้ะ ฮือบ้านแวง และหวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณที่มาดู ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆ มาเด้อ ใครจะมากิน กินโอวัลตินแกล้มมันเทศ ถ้าจะให้อร่อยก็จิ้มกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง มันเทศ เทศออกกำลังกายมาก็มาจัดเลยเลยยายพรน่ะ จ้า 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 คืออีบ่ทันได้พากันกินอะไรเนาะ ยายพรเรียบร้อยหมดแล้ว บัดนี้ก็สิกวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน เปิดร้านหนึ่งตัวที่นี่ ยายพร จ้า กินโอวัลตินกับมันเทศ <laughs> เนี่ย ไปตลาดมา เขาเรียกตลาดนัดคลองถมเมื่อวานนี่อยู่บ้านแวงอะนะ ยายพรเลยซื้อมันมา ก็เลยแหละ หวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณที่มาดู ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆ ข้าว ข้าว อยู่นี่เรียกมันอะไรเนาะ อยู่นี่เรียกมันอะไรเนาะ มัน ดีตีเธอ หวัดดีจ้า น้องจ๋า ยายพรตื่นแต่เช้า ทุกวัน ตอนเย็นยายพรก็ไม่ค่อยได้ดูใคร สวัสดีจ้า ครูจ๋า แวะมาทักทายจ้า อาบน้ำไปโรงเรียนก่อน โอวัลตินแกล้มมันเทศ บ้านคนอื่นเรียกมันอะไร บ้านยายพรเรียกมันเทศ โอวัลตินแกล้มมันเทศ บ้านคนอื่นเรียกมันอะไร บ้านยายพรเรียกมันเทศ เปิดร้านเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยเลย ยายพรก็จะไปตลาด ไปตลาด โอ้ย มีแรงดิ ลดลง ไอ้ แม่น้ำหวาน ของยายพรคือลดได้ผู้ติดตามเล่นปะ ได้ก็ช่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ใจก็หวังอยากได้ก็เขาเนี่ยแหละจ้ะ ยายพรก็เลยทำ เล่นปะ ได้ก็ช่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ใจก็หวังอยากได้ก็เขาเนี่ยแหละจ้ะ ยายพรก็เลยทำ มันเทศใส่ม่วง ยายพรก็ ทำเผื่อได้ยอดวิวเพิ่มจักนิดจักหน่อย ตอนเย็นยายพรก็ไม่ค่อยได้ดูใครสวัสดีจ้าครูจ๋าแวะมาทักทายจ้า อาบน้ำไปโรงเรียนก่อน โอวัลตินแต่เช้ากำหนึ่งมัน อาบจ้ามีธุระก็ไปเลยจ้ายายพรก็จะนั่นคือกัน เทศออกกำลังกายมาก็ มาจัดเลยยายพรน่ะ จ้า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  คืออีบัท่านได้พักกับคุณครูจ๋า ยายพรนั่น อันยายทองมาขาย กับข้าว แกงมันเทศ ยายพรซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน เป็น จานเลย มาเด้อ โอ้ยมีแรงดิ ยายพรก็ ทำเผื่อได้ยอดวิวเพิ่มจักนิดจักหน่อย หนึ่งมันเทศมันอร่อยดิ จะคำดู อ้าวบ่เป็นหยังจ้า จ้าสวัสดีจ้า แม่ มาจ้า ตีเธอ หวัดดีจ้าน้องจ๋า ยายพรตื่นแต่เช้า ทุกวัน อยู่นี่เรียกมันอะไรเนาะ อยู่นี่เรียกมันอะไรเนาะมัน โอนจึงแกล้งมันเทศ บ้านคนอื่นเรียกมันอะไรบ้านยายพรเรียกมันเทศ โอวัลตินแต่เช้ากับหนึ่งมัน ถ้าจะให้อร่อยก็จิ้มกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง <laughs> มันเทศ ตอนเย็นยายพรก็ไม่ค่อยได้ดูใคร สวัสดีจ้า ครูจ๋าแวะมาทักทายจ้า อาบน้ำไปโรงเรียนก่อน ชุ่มคอดีมาจ้า ร้อนๆ เปิดร้านเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยเลย ยายพรก็จะไปตลาด ไปตลาด 100 กว่านี่ก็หาย เหลือแค่จะเป็น 500 หน่อยๆ หนึ่งบ่ เมื่อเช้าแม่พรเมื่อวาน โอ้ย มีแรงดิ พาพี่น้องแต่เช้า ไปออกกำลังกายมาแล้วก็ต่อ โอวัลตินแต่เช้ากับหนึ่งมัน หวัง คนเรามันทำก็ต้องมีความหวังเนาะ ยายพรก็ทำเผื่อได้ยอดวิวเพิ่มจักนิดจักหน่อยอะ แม่น้ำหวาน <laughs> แม่น้ำหวาน บุญศรีพาแดง แม่น้ำหวาน สวัสดีกันทุกคน <laughs> มากินโอวัลตินกับยายพร วันนี้แกล้มมันเทศ จะคำดู อ้าว บ่เป็นหยังจ้า จ้า สวัสดีจ้า แม่ แกล้มมันเทศ แม่พรซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน เป็นจานเลย มันจะคำดู อ้าว บ่เป็นหยังจ้า จ้า สวัสดีจ้า แม่ สวัสดีจ้า
เออ ออกไปนะ
สวัสดีจ้า
เออออกไปนะ
โอวัลตินแต่เช้ากำหนึ่งมัน มาจ้า น้องบุญศรี มากินมันเทศเด้อ เปิดร้านเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยเลยยายพรก็จะไปตลาด